นี่ครับพี่น้องมาถึงแล้วครับเขื่อนราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับ นี่ครับคือบรรยากาศเขื่อนราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปชม นี่พี่น้อง ปากเขื่อนราษีไศลครับผมนี่ เบิ่งกันแล้วครับ มีแต่จอกมีแต่แหน นี่ นี่พี่น้องใช่เบื้องหน้าเขื่อนครับ นี่ เบื้องครับผม มีทั้งหมด7ประตูครับนี่ ตอนนี้เปิดทุกประตูพี่น้อง เปิดระบายน้ำครับผม เพื่อรองรับน้ำจากข้างบนเนาะที่จะลงมา นี่ครับผม ตอนนี้ก็หน้าเขื่อนก็เต็มไปด้วย จอกแหน แมนเบิดครับผมนี่ <laughs> พุ่นเพิ่นหาปลาอยู่พุ่นกว้างไงภาษาพี่น้องเขื่อนราษีไศลนะครับผม หนึ่งเดียวในจังหวัดศรีสะเกษนะครับ โอ้ย เรียบเลย โอ้ตอนนี้เปิดยังครับพี่น้อง นี่พี่น้องเบิ้งครับผม ตอนนี้ครับเขื่อนราษีไศลครับ ได้เปิดประตูระบายน้ำทั้ง7บานครับผมนี่ เนาะ ตอนนี้น้ำมูลก็ถือว่าเพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆครับผมนี่ นี่ครับ นี่คือสถานการณ์น้ำล่าสุดครับเขื่อนราษีไศลคุณพี่น้องคนพายเรือ ว่านแหครับผมพุ่นเห็นว่า พูดครับพุ่น <laughs> คนหนึ่งพายคนหนึ่งวานครับนั่น ตอนนี้ถือว่าน้ำมูลขึ้นเรื่อยๆครับ เบิ้งครับเบิ้งความแห้งของน้ำครับผมนี่ โอ้อันตรายมากครับผมนั่นคุณมันติดป้ายไว้แล้วครับผมเขตอันตรายห้ามลงเล่นน้ำหรือเข้ามาจับปลาบริเวณนี้ ครับ เพราะว่าน้ำแห้งเนี่ยครับพี่น้องมึงที่ล่ะ ฟังพุ่นเพิ่นกำลังพุ่น เพิ่นก็พากัน ใส่ตะข่ายเนาะ ใส่ตะข่ายแล้วก็ ตักปลานะพี่น้องนั่นเห็นบ่ แล้วก็มีทั้งแห แล้วก็มองซิ่งเนาะ ครับ แต่ละมื้อแต่ละเว้นก็จะมี ชาวบ้านครับในละแวกนี้แหละในอำเภอราษีนะครับผมนี่ เพิ่นก็จะเดินทางมาหาจับสัตว์จับปลาเนาะ เอาไปจำหน่ายแล้วเอาไปกินครับผมเบิ่งที่ละพี่น้องโอ้ตัวนั้นแหม่ ยักษ์หักเลย น้ำพุ่งแห้งหักเลยเนี่ยดูที่ละ โอ้ ถือว่าปล่อย ทั้ง7 บานเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาพี่น้อง น้ำไหลแห้งครับครับผมคุณ ตอนนี้น้ำมุ่นเพิ่มเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปชมฟังพุ่นเนาะ ไปเบิ้งพุ่นตกปลาพี่น้อง พี่น้องเบิ้งคมแห้งของน้ำ โอ้ย เดี๋ยวไปซองเบิ้งข้างนี้เบิ้ง <laughs> เห็นเลยเป็นญาติแห้งครับพี่น้อง เบิ้งที่ละ โอ้ย แม่น้ำมูล คุณ คนตกปลากระตก นั่นวานแล้วครับผมจวดโอ้ วานลงไปแบบนี้เลยพี่น้อง รุ่นเบิ้งรุ่นเบิ้งได้ปะ ได้ยังบ่พ่อใหญ่ เป็นแหญี่ปุ่นบ่นี่ <laughs> โอ้
บ้านหา
แหห้างบ่ ตัวนั้นเพิ่นสอนตัวนั้นเนาะ สอนปลาน้อย โอ้ นอนยกย่อพี่น้องพุ่นทั้งพุ่นพายเรือ เพิ่นพยานครับผมนั่นเพิ่นพายเรือลงไปเลยนั่นนั่น พายเรือทวนน้ำนะครับ พุ่น ตัวนั้นเพิ่นสอนเอาปลาแก้วเนาะนั่น เดี๋ยวไปลงไปเบิ่งว่าเพิ่นได้หลายบ่ นี่ครับลงมาแล้วพี่น้อง คุณครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ้งก็ได้ปลาบ่ <laughs> ไหนดูซิว่าได้ไหม โอ้ปลาขาวหน่อย ข้างๆ มันเป็นโขดหินพี่น้องนี่ เพิ่นวางโขดหินไว้นะ ป้องกันดินพังทลายครับผม คุณพี่น้อง เพิ่นเข้าไปหว่านหม่องน้ำไหลแล้วครับผมนะ เบิ่งติล่ะ โอ้ เพิ่นบ่ย้านเลยเนาะ นั่น หว่านแหไหม นั่น เบิ่งครับ ว่าเพิ่นได้บ่ โอ้ บ่ถืกซ้ำ <laughs> เพิ่นครับพี่น้อง เบิ่งติล่ะ โอ้ เป็นตาย้านครับ เพิ่นปล่อยน้ำทั้งหมด 7 บาน เบิ่งติล่ะ นี่สูง ปกติปีที่แล้วน้ำอยู่ระดับนี้เลยพี่น้องนี่ น้ำหลายครับ แต่ปีนี้น้ำน้อยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นได้ปลาบ่
แก้วจ้า
ปลาแก้วบ่ ได้แบบใดปลาแก้ว เอามุ้งเขียวซ้อนเอาตัวนี้ มุ้งเขียวซ้อนเอา โอ้ แดดคักเนาะ มื้อนี้ถือว่าแดดคักอยู่เด้นี่ ใส่เบิ่งดูปลาแก้วเป็นไง ใส่ โอ้ นี่ว่าปลาแก้ว ขายโลจักบาทนี่ นี่บ่โลละ 100 มีทั้งยกยอ มีทั้งด่างซ้อน ตุ้มวานกับวานเนาะ นี่ครับ ใต้เขื่อนราษีไศล นี่ ตรงนี้ก็สิไหลไปพุ้นนะพี่น้อง พุ้นไหลไปพุ้นครับ ลงไปอำเภอราษี แล้วก็ไปยางตูมน้อย ไปอำเภอกันทรารมย์ เขื่อนหัวนา ไปพุ้นแล้วครับ โขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีครับผม ฮะ ซุปีนี่ อ๋อ ปีกายนี่มันอยู่ระดับไหนเหรอ พุ้นนะ พุ้นนี่เนาะ
จ้า
ช่วงนี้เลยแม่นบ่
ช่วงนี้
เดือนในเนี่ย เดือน
เดือน 8 เดือน
สิงหานี่ต้องอยู่ระดับพุ้นแล้วเนาะ
แม่น
ปีนี้ถือว่าน้ำน้อยแฮงเนาะ ท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามารับชมครับผม ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงนะครับเด้อ ร่ำๆ รวยๆ ครับผม เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ